สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมลุงโก้เก็บสะเดานะคะเพื่อนๆ ลุงโก้จะเก็บสะเดานะคะสะเดาหวานนะคะเพื่อนๆ ลุงโก้บอกว่าสะเดาต้นนี้อร่อยใช่ไหมลุงโก้
แมนแมนแมน
ลุงโก้บอกว่าแมนแมนแมนนี่ไงลุงโก้กำลัง
เราก็กินแต่ต้นนี้แหละมันบ่ขมบ่หยังดอกก็ใหญ่จุ่มจุ่มจุ่มใหญ่บ่หยาบบ่หยังอะนะ
เก็บสะเดานะคะ จ้าอร่อยแซ่บหลาย นี่ สะเดาต้นนี้นะคะเพื่อนๆที่ไวๆเคยพามาชม
ต้นเดียวมีต้นเดียวล่ะที่กิน
มีต้น
ติดใจมาเลยอยากกินแต่ต้นนี้ล่ะ
อ๋ออยากกินแต่ต้นนี้ลุงโก้ว่านะคะ นี่วันนี้ลุงโก้เราก็ได้มา สาธิตการสอยสะเดาให้ชมนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายก็รอเอา จากลุงโก้สอยลงมานะคะ มันไม่มีดอกเลยนะลุงโก้
เออถึงดอกถึงใบใบก็บ่ขมไหน
ใช่ใช่ใบยายก็กิน
ใบก็บ่ขม
กินอร่อยด้วย อ่ะโต้แดดไม่เอาแล้วมองไม่เห็น
เดี๋ยวก่อน
ลุงโก้มองเห็นมานี่มันถูกปะล่ะนะ
ฮะ
มันถูกไหมล่ะเนี่ย
บ่สิหมุนเอานี่
อูใบมันเยอะนะลุง
เออใบเยอะแต่ว่าหูใบ
อูแต่ใบอร่อยเหมือนกันนะลุงเนาะ ใช่ใบก็อร่อย อ่ะขอเอามาจากแดดก่อน สะเดาข้างทางนะคะเพื่อนๆสะเดาข้างทางใครไปใครมาก็เก็บกินได้นะคะคุณยายไม่หวงนะคะ
เดี๋ยวเอาใบออกก่อน
เก็บใบอ่อนๆโอ้ยใหญ่เยอะ ใหญ่เยอะมากเลย
ใบมา
ใบ กินดิบได้ไหมลุง
ได้ได้
อ่ะลุงสาธิตกันแต่ก็กินได้จริงๆ
กินได้
บางครั้งก็ยังเอาไปกินเลยอ่ะโอเคนี่ลุงโก้สาธิตการกินสะเดาดิบนะคะเพื่อนๆไม่ขมไม่ขมไม่หยังเล่ย
ไม่ขมไม่หยัง จุ มดอกนี้จะใหญ่นี่
ไหนไหนไหนใหญ่โอ้
จะใหญ่ อืม กินได้แต่ต้นเนียนเดียวน่ะ
ว้าว จ้ะ
นอกนั้นมีแต่ขมกับหยาบ
ขม โอ
<laughs> อืม้
ยโอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
อืม
เอาลุง
กินทุกปี
เออค่ะ ต่อลุงต่อเดี๋ยวจะไม่ได้กิน ได้สองอันนึงเอาไหม <laughs> มันบ่อิ่มได้ซ้ำนั่นน่ะ
เออจะกินไปเรื่อย
ข้างในเนี่ยมันมีดอกนะลุง ผสมไป โอ้สูง มองแงนหน้ามอง แงนหน้ามอง ดูลุงโก้ ไปเอาไม้ที่มันเป็นง่ามมานะมา
ๆเสือกรุดแล้วเสือกรุดแล้ว
เออนั่นเห็นป่ะ อันนี้มันสำหรับดึงนะลุงอันนี้มันสำหรับดึงลงมา
เดี๋ยวไม่ก่อนยานรุด
โอเค เฮ้ย กินอันเล็กๆกินอันเล็กๆน้อยๆไหนได้กี่อันละลุง นี่เนาะงามงามแหม
บ่ขมบ่หยังเนี่ย เจ้าของเราก็เอาไปกินดิบดิ
แต่ มันไม่ขมแต่มันก็มีรสชาติหนึ่งนะลุงนะ
แม่นแม่น
มันไม่ใช่จืดนะมันอร่อยเนาะ
แม่น รสชาติมันมัน
เนี่ยครั้งที่สามแล้วนะสำหรับอาทิตย์นี้ที่มาเอานี่ กินอย่างนี้แหละกินก็ โขลกพริกน้ำปลาเฉยๆนะก็ลงไปจิ้ม
ก็มีต้นนี้แหละแต่พอกินซื่อๆเลยนะ
กินง่ายกินง่ายค่ะเพื่อนๆ
เคยกินมาทุกปี
หลังจากที่กินสะเดาน่ะรู้สึกว่านอนหลับสบายเลยนะคะ
กินมาหลายปีแล้ว
สะเดานะคะ
ถามเพิ่นว่าเพิ่นเอาพันธุ์มาไหนมาปลูกหัวงูมันเกิดเอง
อ๋อมันเกิดเอง
ก็เลยว่าโอ้ยานมันเป็นผักกระเด้ามาแต่เมืองนอกมึงยังบอกเครื่องบินแล่นมามันตกในมันออก <laughs> เลยหยอกเพื่อนนั่นนะ
โอ้โห เหรอ ลุงคิดว่าเครื่องบินขี่ผ่านแล้วทำให้ไล่ไอเม็ดมันหล่นลงมาดูคุณ
<laughs> ก็มีอยู่ต้นเดียวเนี่ย
ลุงโก้คิดไปได้ <laughs> อันนี้คือความคิดของลุงโก้นะคะว่า ถามคุณยายว่าเอาสะเดาพันธุ์นี้มาจากไหน ยายบอกว่ามันหล่นลงมาเองมันเกิดเอง
เอง
ลุงโก้ก็เลยบอกว่าสงสัย มาจากเมืองนอกเมืองนาขี่เครื่องบินผ่านทำให้เมล็ดหล่นใช่ไหมลุงโก้
แม่
ป๊าดเอาไอเดียนี้มาจากไหนนี่
<laughs>
<laughs> ลุงโก้ ลุงโก้ไม่คิดว่านกมันจะบินไปกินแล้วก็ บินกลับมาแล้วมัน
บอก ที่เก็บมาต้นทางๆนะมันคือต้นนี้เลยมันคนละอย่างเลย
จ้ะ
นั่นเดี๋ยวนั่นในต้นทางหลังนั่นต้น
อ๋อค่ะ
นี่เดี๋ยวต้นติดกันนี่
เออต้นหลังๆต้นติดๆกันนะมาที่พูดลุงโก้
คนละอย่าง
ลุงโก้ชี้มาต้นนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยววายจะส่องให้ดูนะคะ นี่ไงค่ะ อันนี้ต้นที่สวนลุงโก้เองลุงโก้บอกว่าไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยนี่ก็ดอกเพียบเลยนะคะ แต่ลุงโก้บอกว่า ไม่อร่อยเท่าต้นนี้เนาะ ต้นที่เครื่องบินขับขี่ผ่านแล้วก็ทำร่วงใช่ปะ
คาดว่านะ
อันนี้เป็นความคิดลุงโก้เด้อ <laughs> ลุงโก้พาพูด สอยอีกโอ้อันนี้โอ้เยอะเยอะเยอะลุงโก้โอ้นั่นอ่ะ อันพัวบักใหญ่เลยนะลุงโก้ โอ้ตั้งนั้นเลย แต่ไม้มันห่างเกินไปเนาะมันก็เลยทำมันต้องเอาให้มัน ลุงไม่บีบให้มันลงอีกนิดนึงหน่อย ไม่บีบไม้ให้มันน้อยลงมาเนาะลุงโอเค
เขาใส่ตะขอมันหัก
จ้าจ้าจ้า
พอหัก
อันนั้นแหละบีบบีบ
มันก็ไม่หล่นลงมานะ
โอเคนั่นแหละ
หัก มันคาอย่าง
บีบหน่อยๆลงนั่นสั่นแหละนั่นแหละลองไป ทีนี้จะง่ายขึ้น ง่ายขึ้นเลย ลุ้นลุ้นโอ้ตัวนี้ใหญ่ด้วยสวยด้วย แปะ
ได้
สะเดาก็เหนียวเนาะ แต่กิ่งเปราะอยู่แต่เวลาที่เราเก็บนี่มันจะเหนียว โอ้ยแดด โอ้ลงแล้วลงแล้ว กิ่งใหญ่ๆเลยโห งามงามหลายดิ น่าลงลุงโก้ มาโชว์หน่อยลุงโอ้ย โอ้โห
นี่
โอ้เด็ดใบหลายแท้ โอ้มันอ่อนกำลังแซ่บได้ลุง
เออเอาแค่นี้แหละ
โอ้วงแน่ล่ะพี่น้อง ที่ละโอ้ยสะเดาลุงโก้
แซ่บ ไม่ขมไม่อะไรเลยนี่
ค่ะค่ะ โอ้ย
อืม
ก้อยซอยจุบ่ลุง
อืมแม่น
ก้อยซอยจุ
ป่น ยังกินได้เหมือนป่นปลาวันนั้นโอ้อร่อย
อร่อย
ไม่ลิดไม่กินผักกระเดาเลยนะมีแต่ปูมันยังไง
ค่ะ นะคะมันอ้วนออกมันๆเนาะมันไม่จืดมันไม่ขมมันไม่อะไรเลยคือมันได้รสชาติไงลุง
มีต้นเดียวเลยละมันหายากนะ
ในตำบลเรานี่หรือว่าในหมู่บ้านนะลุง แต่ในอยู่ที่เราอยู่เนาะมันก็ไม่มีนะลุงเนาะ ก็มีแต่ต้นนี้แหละ ที่เขาชอบมากินกัน
ต้นนี้แหละที่กินได้ที่ว่า แซ่บบ่ขมบ่ยังกิน
ค่ะ โอเค
ในดอกนี่ยังได้หมดไม่ต้องกินมีปนยังกิน
ไม่ต้องมีป่นไม่ต้องมีอะไรมากับแกล้มอะไรเราจะนึกอยากจะกินอะไรมันก็กินได้เนาะ
ถ้าลวกต้องใส่เกลือน้ำไหน
อ๋อ ใส่ยายก็ใส่เหมือนกัน ยายก็ใส่เหมือนกัน ใส่เกลือนิดหน่อย น้ำพริกก็ไม่ยากหรอกลุงโก้ พริกกระเทียมน้ำปลาน่ะ แค่นั้นใช่ไหม แต่ยายไม่ใส่แต่ยายไม่ใส่ปลาร้าได้ลุง ยายที่ยายไม่ใส่คือยายไม่มีปลาร้า <laughs> ยายไม่มีปลาร้า ยายเลยไม่ใส่
นี่บ่ได้ใส่คือกันแหละป้ามันก็ว่ามันมีขายบ่มีของขาย
ยายใส่กระเทียมกับพริกแห้งนะ
แต่ว่า
ยายไม่กินพริกสด ยายไม่กินพริกสดยายกินแต่พริกแห้ง เพราะว่าพริกสดยายก็ไม่มีไง รอพริกลุงโก้เหรอเตรียมลงแล้วนะ ป่านนี้ป้านีรดน้ำผักเสร็จไปก่อนยายแล้วอะ ยายมัวแต่มาดูลุงโก้สอยสะเดาอยู่ เฮฮากับลุงโก้เรานะคะวันนี้ออกงานนะคะออกงานเต็มๆเลยนะคะลุงโก้ ปล่อยให้ป้านีรดน้ำผักอยู่คนเดียว <laughs> รดน้ำถั่วไอ้ปลูกพริกใช่ไหมลุง ปลูกพริก ป้านีรดน้ำพริก
คือมื้อนี้กับน้องสาวมันมานำแล้วสิกินข้าวอยู่นี่นะ
อ๋อ
โอ้แม่จ้อยที่เฮือนอยู่เฮือนอยู่หัน
จ้าจ้า
มาก่อนเขาหยุดปีใหม่เขา
หยุดปีใหม่มากันเนาะ แต่วายๆไม่มีใครมาหรอกปีนี้เหมือนเดิมเหงา เหงาเหมือนเดิม รอเลือกอบต.รอเลือกอบต.ลุง วันที่11เนาะ อบต.
ของเจ้าของมันบ่อยู่บ่นี่ ของมันอยู่เลยเนาะ
โน่นกลมันอยู่โน่น
ว่า
ตามเดินไปหาบอกว่าจะมาเอาสะเดา เอาไปโลดเป็นหยังเพิ่นว่า
เออ
สิมาเว้าหยัง แกกำลังก่นมัน จะไปก่นช่วยเพิ่นตะกี้นี่เนาะ ดินก็แข็ง โอ้ย บ่ไหว บ่ค่ะ บ่ หัวบ่ใหญ่ มันแข็ง ดินมันแข็ง ไปปลูกในนั่นน่ะ หลังคันแทนาน่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดูคุณยายนะคะ ที่วายๆ ไปตามคุณยายว่าจะมาเก็บสะเดานะคะ นี่ไงคุณยาย คุณยายอยู่ที่นี่กองไม้นะคะ กำลังง่วมๆ อยู่คนเดียวนะคะ นี่ไง วายๆ ไปมาตะกี้นะคะ นั่นไง กำลังขุด กำลังขุดมันนะคะ จ้า แน่
เดี๋ยวครับ
อ๋อ ถ้าพวกคนมาจาก ค่ะ ขอบคุณค่ะลุง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปละ ลุงโก้พอละ ทีนี้ก็วายๆ ก็จะไปสอยเอาข้างหลังนะคะ นี่ เดี๋ยวจะตามป้านีไป เดี๋ยวจะตามป้านีไป ปลูกพริกนะคะ เดี๋ยว ไปละ ลุงโก้ไปละ ไปลงสวนไปละ ทีนี้วายๆ ก็จะไปเก็บเหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชม วายๆ สไตล์บ้านๆ นะคะ พามาสอยสะเดานะคะ ชมลุงโก้สอยสะเดานะคะเพื่อนๆ วายก็เลาะมาเรื่อยๆ นะคะ เพื่อนๆ ก็พอดีมาเจอลุงโก้พอดีนะคะ กำลังจะเข้าสวนลุงโก้อีกแหละ ลุงโก้ว่าป้านีกำลังรดน้ำผักอยู่นะคะ วายก็เลยมา แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ